บัดนี้เมฆลอยพ้น ยอดเจดีย์ ทั้งโรงโบสถ์มากมี และวิหาร เมฆรวมตัวเป็นภาพพิสดาร บอกอาการพ้นแล้วโว้ยโปรยยิ้มมา ตะโกนร้องบอกสหายสิ้นทั้งผอง ว่าไม่ต้องเสียเที่ยวเที่ยวค้นหา อนันตสุขในโลกนี้ที่หวังมา เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าแล สุขแท้จริง ไม่วิ่งไปตามโลก อยู่เหนือความทุกข์โศก ทุกกระแส มือเท้าเหนียวเหนียวขึ้นไปคล้ายตุ๊กแก ไม่อยู่แค่พื้นโบสถ์โปรดคิดดู ลอยเหนือยอดโบสถ์ไปในเวหา ลอยพ้นไป เหนือฟ้าที่เทพอยู่ ถึงความว่างห่างพ้นจากตัวกู ไม่มีอยู่ไม่มีตาย สบายเอ่ย